คุณตัดสินใจถูกเลยนะคะ ที่ทิ้งคนที่นิสัยไม่ดีไป เพราะดวงชะตาความรักของคุณมีโอกาสที่จะมีความรักที่สดใส มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ที่นิสัยดีกว่าเขาค่ะ ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ที่เพิ่งจบความสัมพันธ์ไป หรือเพิ่งเลิกรากับใครบางคนไป หรือเพิ่งตัดใจจากใครบางคนไป เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มัน toxic หรือความสัมพันธ์นี้มันไม่ดี หรือเขาอาจจะทำนิสัยไม่ดีอะไรบางอย่างคุณ ต้องบอกเลยว่าคุณตัดสินใจถูกแล้วค่ะ เพราะดวงชะตาของคุณเนี่ยมันสดใส คุณค่าของคุณต้องบอกเลยว่ามากมายนะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณน่าจะคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า คู่ควรกับคนที่ดีกว่า คู่ควรกับคนที่นิสัยดีกว่า มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้เจอความรักที่ดี มีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆ ในเร็ววันนี้นั่นเองอะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมอีก โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า คนใหม่ หล่อกว่า สวยกว่า รวยกว่า ดูดีกว่านะ perfect หุ่นดีกว่านะชีวิตดีกว่านะคะ อาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยกว่าสถานะดีกว่า เป็นคนขยันมากกว่านะมีความรับผิดชอบมากกว่า มีความจริงใจมากกว่า มีความจริงจังมากกว่า มีความตั้งใจรักมากกว่านะคะ แล้วเขาก็มีความรับผิดชอบมากกว่าด้วย เพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใจหรือสับสนไปว่าตัดสินใจถูกไหมที่ทิ้งเขาไปตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองตรงนี้ หากช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดี หรือช่วงที่ผ่านมามันมีแต่อะไรที่ทำให้คุณร้องไห้ให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจหรือเสียใจ ขอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่า การที่คุณเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี เดินออกจากคนที่ไม่ดี คุณตัดสินใจถูกแล้ว เพราะดวงชะตาของคุณมันยิ่งใหญ่นะ คุณมีคุณค่าและคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า คู่ควรกับความรักที่ดี คู่ควรกับคนดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณให้มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ข่าวดี มีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่ความสุข มีแต่ความสดใส มีแต่ความสบายใจที่จะเกิดขึ้นนับตั้งแต่นี้ไป ขอให้รู้เอาไว้เลยจ้ะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ